ในคลาสนี้นะคะ ครูนาจะมานำฝึกโยคะเพื่อบรรเทาอาการปวดหลังส่วนล่างค่ะ เป็นท่าสบายๆนะคะ เป็นท่านอนทั้งหมดเลยค่ะ เตรียมบล็อกไว้1ก้อนนะคะ แล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ นอนหงายลงมาเลยค่ะ ชันเข่าเข้ามานะคะ เท้านะคะให้ห่างกว่าช่วงสะโพกเล็กน้อยค่ะ นิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าเนาะ เราจะเอาเข่านะคะเข้ามาพิงกันนะคะ แขนกางไว้ข้างลำตัวนะคะ ตรงนี้ก็ได้หรือจะวางไว้ที่หน้าท้องก็ได้นะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่ลงนะ หลับตาลงค่ะ ช้าๆเบาๆนะคะ เราจะอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ นำความรับรู้กลับเข้ามานะคะ รวมกันที่ภายในร่างกายของเราค่ะ สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกายนะคะ ส่วนไหนปวดนะคะ ส่วนไหนตึงเกร็งอยู่นะคะ ค่อยๆผ่อนคลายออกไปนะคะ ทีละส่วนจนทั่วค่ะ นำความรับรู้นะคะ กลับมาที่ลมหายใจของเรา หายใจเข้านะคะ รู้สึกว่ามือของเราถูกดันออกนะคะ จากลมหายใจที่เข้าไปเนาะ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกนะคะ มือของเราตกลงมาตามหน้าท้องที่ยุบลง รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของมือนะคะ ตามลมหายใจเข้าออก การที่เราเอาเข่าพิงกันไว้นะคะ ต้นขาของเราจะหมุนเข้าด้านในนะคะ เป็นการยืดเหยียดด้านหลังนะของกระดูกสันหลังส่วนล่างนะคะ เพิ่มพื้นที่ให้บริเวณสะโพกนะคะ ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะ อีก2รอบลมหายใจลึกยาวตรงนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ร่างกายของเราผ่อนคลายดีแล้วนะคะ พร้อมที่จะฝึกอาสนะแล้ว เราค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆเบาๆค่ะ ขยับเท้านะคะเข้ามาอยู่ในช่วงห่างเท่ากับความกว้างของช่วงสะโพกเลยนะคะส้นเท้าก็จะอยู่ประมาณอยู่ในแนวเดียวกับกระดูกรองนั่งนะคะเราจะยกเท้าขวาขึ้นมานะคะเอาข้อเท้าขวาวางไว้ที่เหนือเข่าซ้ายค่ะ ยกเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะประสานมือไว้ด้านหลังต้นขาซ้าย กระดกข้อเท้าขวาไว้นะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกเราจะเหยียดขาซ้ายขึ้นไปยืดขึ้นไปให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะใครไหวเราจะเฟกข้อเท้าเข้ามาเหมือนกับเราจะดันส้นเท้าขึ้นไปหาเพดาน หายใจเข้าค่ะงอเข่า หายใจออกยืดขึ้นไป หายใจเข้าค่ะงอเข่าลงมา หายใจออกยืดขึ้นไปค่ะยืดขึ้นไปให้มากนะคะใครยืดได้ไม่สุดงอเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเอาตามที่เราทำได้เนาะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะยืดออกไปกระดกข้อเท้าเข้ามาหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเหยียดออกไปค่ะค้างไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะพยายามแอคทีฟต้นขาซ้ายแล้วยืดออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะเฟล็กเท้าเข้ามาดันส้นเท้าขึ้นไปหาเพดานเลยนะคะ เราแอคทีฟขาขวาด้วยนะคะ ออกแรงที่ขาขวานะผลักเข่าขวาห่างออกไปจากอกเนาะไม่ให้มันตกเข้ามาแบบนี้นะ แอคทีฟกล้ามเนื้อนะคะ ดันเข่าออกไป ยืดขาซ้ายให้ตึง ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะลำคอศีรษะใบหน้าผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆตรงนี้นะคะ 3-5 รอบลมหายใจค่ะ คนที่ปวดหลังส่วนล่างนะคะก็ส่วนใหญ่เนาะก็มักจะมีการตึงของกล้ามเนื้อสะโพกด้านหลังนะคะก้นแล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังด้วยนะคะ ท่านี้เราก็จะได้ยืดสะโพกแล้วก็ยืดแฮมสตริงหรือต้นขาด้านหลังด้วยนะคะ อีกหนึ่งรอบลมหายใจยาว ค่อยๆคลายนะคะงอเข่าซ้ายลงมา ขายังอยู่ที่เดิมเลยนะคะคราวนี้ถ้าใครทำได้นะเราจะเอามือไปประสานที่หน้าแข้งนะคะใครไม่ได้ก็จับไว้ที่เดิมด้านหลังต้นขาได้ใครทำได้ประสานหน้าแข้งเลยนะคะหายใจเข้าค่ะนะเรากระดกข้อเท้าสองข้างไว้ด้วยนะ ใจออกค่อยๆดึงเข่าซ้ายเข้ามาใกล้อก ทุกลมหายใจออกค่ะ เราจะค่อยๆดึงเข่าเข้ามา ในขณะที่เราดึงเข่าซ้ายเข้ามานะคะ เราจะออกแรงที่สะโพกขวานะ ดันเข่าขวาผลักออกไปนะคะ ห่างจากอกด้วย ไม่ปล่อยให้ตกเข้ามาหาไหล่แบบนี้นะคะ เกร็งนะคะ ออกไป เข่าขนานกับข้อเท้า ดึงเข่าซ้ายเข้ามา ผลักเข่าออกไป ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ ยืดคอออกไปยาวๆนะคะ บางคนเกร็งมากนะ ก็จะแบบว่าเชิดคางขึ้นแบบนี้เนาะ ให้เราผ่อนคลายนะคะ ยืดหลังคอออกไปยาวๆ เก็บคางเข้ามานิดนึง ไม่เชิดคางนะคะ ผ่อนคลายด้านหลังลำคอ ศีรษะใบหน้าผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกค่ะ ผ่อนคลายค่อยๆดึงเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะคะในทุกๆลมหายใจออก รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รู้สึกนะคะที่ด้านนอกสะโพกข้างขวา อย่าลืมนะคะ เกร็งสะโพกข้างขวานะคะ ต้นขาขวาผลักเข่าขวาออกไปด้วยนะ อีกหนึ่งรอบลมหายใจลึกยาวตรงนี้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆดึงเข้านิดนึง ค่อยๆคลายนะคะ ทีนี้เราจะเอาขานะคะซ้อนเข้ามาให้ลึกๆเลย เหมือนกับจะเอาเข่าซ้อนกันนะ ทีนี้ดึงเข่าด้านบนนะคะ ดึงเข้ามาใกล้อก มือขวาเราจับเข่าซ้ายเนาะ แล้วเราขยับขยับขยับไปนะคะ เลื่อนลงไปหาข้อเท้านะ เลื่อนลงไปจับที่ปลายเท้า พอจับได้แล้วนะคะ เราจะค่อยๆลดขาลงนะคะ ลดขาซ้ายลงมาวางที่พื้นนะ เท่าที่ได้แค่ไหนแค่นั้น ปล่อยลงมาสบายๆ จากนั้นนะคะ สะบักข้างขวาเราจะติดพื้นไว้ตลอดเลย แล้วเราจะค่อยๆกดเข่าข้างซ้าย ไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะ ค่อยๆทิ้งลงมาตามสบายนะ ออกแรงช่วยเบาๆนะคะ กดเข่าลงไปทางซ้ายนะคะ โดยที่สะบักขวาติดพื้นไว้ ไม่ให้ยกตามมาเนาะ ลงมาได้แค่ไหนแค่นั้น ได้แค่ไหนแค่นั้นเลย ไม่เป็นไรนะคะ ใครมีหมอนใกล้ๆนะ สามารถเอามารองเข่าได้นะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ หันหน้าไปทางขวา หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รู้สึกตรงไหนนะคะ หายใจนะคะ ส่งออกซิเจนเข้าไปที่ส่วนนั้น ในทุกลมหายใจออกนะคะ ค่อยๆคลายออกไป อีก3รอบลมหายใจลึกยาวตรงนี้ค่ะ ค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะยกกลับมาตรงกลางก่อน หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆคลายขาออกนะคะเปลี่ยนข้างเนาะยกเข่าซ้ายเข้ามาเอาข้อเท้าซ้ายวางไว้ที่เหนือเข่าขวานะคะ ยกเข่าขวาขึ้นมาจากพื้นเลยมือประสานไว้ใต้ต้นขาขวา เฟกข้อเท้าซ้ายไว้นะคะหายใจเข้าค่ะหายใจออกเหยียดขาขวาขึ้นไป ยืดขึ้นไปให้ตึงที่สุดเท่าที่เราทำได้ถ้าไหวเฟลกข้อเท้าเข้ามาดันส้นเท้าขึ้นไปด้านบน หายใจเข้างอเข่าเข้ามา หายใจออกยืดออกไป หายใจเข้า หายใจออก2นะเข่าซ้ายนะผลักออกไปด้วยนะคะไม่ให้ตกเข้ามาหาไหล่เนาะหายใจเข้าค่ะงอเข่า หายใจออกยืดออกไป3อีก2ครั้งค่ะหายใจเข้า หายใจออก ยืด หายใจเข้า หายใจออกครั้งสุดท้ายนะคะค้างไว้ค่ะ3รอบลมหายใจ แอคทีฟต้นขานะคะดันส้นเท้าขึ้นไปยืดให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะเข่าซ้ายดันออกไปด้วยนะคะแอคทีฟต้นขาด้วย ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะลำคอใบหน้าผ่อนคลายค่ะ ค่อยๆคลายนะคะ งอเข่าลงมา ใครทำได้นะเอามือไปประสานไว้หน้าแข้งเลยนะคะใครไม่ได้ก็อยู่ที่เดิมนะคะเฟกข้อเท้าสองข้างไว้ค่ะหายใจเข้า หายใจออกดึงเข่าขวาเข้ามาใกล้อก ในทุกๆลมหายใจออกค่ะค่อยๆดึงเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะคะ ในขณะที่เราดึงเข่าขวาเข้ามาเราจะผลักเข่าซ้ายออกไป ค่อยๆเข้ามานะคะโดยที่หลังล่างนะคะสะโพกยังติดพื้นอยู่นะคะไม่ดึงเข้ามาจนก้นม้วนลอยขึ้นมาแบบนี้ไม่เอาเนาะ ยกขึ้นมาโดยที่หลังแล้วก็สะโพกนะยังติดพื้นอยู่ อีก2รอบลมหายใจลึกยาวตรงนี้ค่ะ ค่อยๆคลายนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาเข่านะไขว้กันเข้ามาให้ลึกเลย มือดึงเข่าเข้ามานะคะ มือซ้ายจับที่เข่าขวาเสร็จแล้วขยับนะลงไปหาข้อเท้าขยับนะคะ ลงไปที่ปลายเท้านะคะ ค่อยๆผ่อน วางขาลงไปนะวางสะบักซ้ายลง หายใจเข้าค่ะหายใจออกค่อยๆกดเข่าซ้ายข้ามลำตัวมาทางขวาเท่าที่ได้ โดยที่สะบักซ้ายยังติดพื้นอยู่นะใครไหวหันหน้าไปทางซ้าย หัวไหล่สองข้างผ่อนคลายนะคะเข่า ตรงนี้เนาะจะถึงพื้นหรือไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหานะคะ ขอให้สะบักซ้ายติดพื้นไว้ ใครมีหมอน มีบล็อกเอามารองใต้เข่าได้นะคะเพื่อความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น นะถ้าใครถึงพื้นก็ลงมา รู้สึกนะถึงการบิดคลายของหลังส่วนล่างนะคะของสะโพก หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะรับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆคลายนะคะกลับมาตรงกลาง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆคลายจากการไขว้ขาออกยังชันเข่าไว้อยู่นะคะ ขยับนะคะส้นเท้าเข้ามาใกล้สะโพกเท่าที่ได้นะคะ เอาให้เรารู้สึกว่าสามารถจะวาง เท้าเนี่ยไปได้เต็มฝ่าเท้านิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้านะ แขนวางข้างลำตัวสบายๆนะคะเราจะหงายฝ่ามือไว้แต่ถ้าผู้ฝึกใหม่นะคะไม่มีแรงยกสะโพกเนาะท่านี้เราจะทำท่าสะพานต้องยกสะโพกนะคะเราสามารถคว่ำฝ่ามือแล้วใช้มือช่วยกดพื้นได้แต่ถ้าใครไหวเราจะหงายฝ่ามือไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกกดฝ่าเท้านะคะม้วนก้น สะโพกยกขึ้นมา ยกหลังส่วนล่างนะคะหลังส่วนกลางหลังส่วนบนยกขึ้นมา ยกขึ้นมาจนกระทั่งต้นขานะคะกับลำตัวนี้เป็นแนวเส้นตรงเดียวกัน กดฝ่าเท้าลงไปแน่นๆนะคะเราจะออกแรงนะคะที่กล้ามเนื้อต้นขานะ แฮมสตริงกล้ามเนื้อสะโพกนะคะทำงานเนาะ ยืดขึ้นมาให้ ขากับลำตัวเป็นเส้นตรงไม่งอทำมุมแบบนี้ยืดออกมาให้เป็นเส้นตรงเข่านะคะสะโพกหัวไหล่นะคะอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ในการทำท่าสะพานเพื่อการบำบัดนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องยกอกให้สูงมากให้มันเป็นแนวโค้งนะคะเราขอแค่เป็นแนวเส้นตรงพอ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆตรงนี้นะคะสัก3รอบลมหายใจค่ะ เราจะกดด้านหลังศีรษะลงไปนะคะแล้วตามองขึ้นไปด้านบนนะคะไม่ต้องกดให้คางเข้ามาชิดอกเนาะให้มีช่องว่างระหว่างคางกับ อกตรงนี้นะคะให้มีช่องว่างด้วยนะเป็นการเซฟกระดูกต้นคอนะ เราก็จะรู้สึกเมื่อยๆที่กล้ามเนื้อหน้าขารู้สึกร้อนๆนะคะมีเลือดไหลเวียนมาเลี้ยงนะช่วยให้กล้ามเนื้อด้านหลังแนวด้านหลังแข็งแรงนะคะตั้งแต่ต้นขาสะโพกแล้วก็หลังส่วนล่างเนาะ พยายามนะคะหนีบต้นขาเข้ามาหากันเราจะไม่ให้เข่าแบะออกแบบนี้นะต้นขาจะขนานกันไว้กดส้นเท้าลงไป ทีนี้ถ้าใครมีบล็อกนะคะเราจะใช้บล็อกนะ ถ้าใครไม่มียกไว้แบบนี้ถ้าใครไม่ไหวก็พักลงก่อนนะคะค่อยๆลดหลังลงมาทีละส่วนวางสะโพกลงถ้าใครมีบล็อกเราจะเอาบล็อกมานะเอามารองไว้ที่กระเบนเหน็บใต้กระเบนเหน็บอยู่ตรงด้านหลังสะโพกส่วนล่างนะคะเราจะไม่รองที่เอวนะ เราจะเอาระดับ นะอันนี้ระดับ1นะคะอันนี้เบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3แบบนี้นะคุณอาขอใช้กลางๆเอาระดับ2ตรงนี้รองไว้ที่กระดูกแบนๆตรงด้านหลังสะโพกนะคะ ใต้ขอบกางเกงนิดหนึ่งเราเรียกว่ากระเบนเหน็บเนาะ เราพักสะโพกนะคะลงไปที่บล็อกได้เลย ค้างไว้ตรงนี้อีกสักครู่หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ใครไม่มีบล็อกนะคะใช้อะไรที่คิดว่าเอามาใช้แทนได้นะอาจจะเป็นกล่องที่แข็งแรงหรือจะเป็นหมอนสี่เหลี่ยมนะคะของคุณแม่คุณยายที่เราเห็นเนาะหมอนสี่เหลี่ยมแบบนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะค่อยๆงอเข่าขวาเข้ามา ใครทำได้นะประสาน มือนะคะไว้ที่หน้าแข้งนะหรือจะประสานไว้ที่ใต้ต้นขาก็ได้ สามารถขยับบล็อกให้อยู่ในตำแหน่งที่เราถนัด พอเรางอเข่าเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยถนัดแล้วก็ขยับให้อยู่ในตำแหน่งที่รองรับได้ดีแต่ต้องไม่ใช่เป็นที่หลังส่วนล่างตรงนี้นะต้องลองที่ กระเบนเหน็บนะคะ ลองดูนะคะว่าเราจะเหยียดขาซ้ายออกไปไหวไหมนะคะใครรู้สึกไม่สบายรู้สึกตึงมากนะคะ ให้เอาบล็อกออกนะใครไหวเราจะเหยียดออกไปแบบนี้นะคะกระดกข้อเท้าขึ้นนะคะสองข้างเลย ทุกๆลมหายใจออกแล้วค่อยๆดึงเข่าเข้ามานิดนึงไม่ต้องเยอะนะดึงเข้ามาอีกนิดเดียว นะเราจะ รู้สึกยืดนะคะที่ด้านหน้าสะโพกข้างซ้ายนะคะท่านี้ตรงนี้ก็จะช่วยยืดกล้ามเนื้อหน้าสะโพกข้างซ้ายเป็นกล้ามเนื้อกลุ่มที่ใช้งอสะโพกเนาะเป็น hip flexor นะคะ เรายืดกล้ามเนื้อ psoas นะคะที่อยู่ด้านในลึกๆเลย มักจะตึงตัวจากการนั่งนานนะจากท่างอสะโพกนั่นเอง หายใจเข้าลึกๆนะคะหายใจออกผ่อนคลายนะคะรับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ เราจะงอเข่าซ้ายเข้ามาก่อนวางเท้าลงไปก่อนนะคะแล้วค่อยๆวางเท้าขวาลงไป งอเข่าซ้ายเข้ามา ประสานมือที่หน้าแข้งซ้ายนะคะใครประสานตรงนี้ไม่ถึงเอาไว้ด้านหลังต้นขาแบบนี้ได้นะคะใครยังไม่ถึงก็ใช้หาผ้านะคะมาคล้องหรือเอาเชือกมาคล้องเข็มขัดก็ได้เนาะมาคล้องนะใครทำได้จับหน้าแข้งกระดกข้อเท้าไว้ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่ะค่อยๆเหยียดขาขวาออกไป แอคทีฟต้นขาขวานิดนึงนะคะแล้วเฟล็กข้อเท้าขึ้นมานะจะรู้สึกยืดที่หน้าขาตรงนี้มากขึ้นเนาะ ไม่ปล่อยให้เท้า ตกลงแบบนี้เนาะเรายกขึ้นมาแบบนี้ แอคทีฟกล้ามเนื้อนิดนึง ใครไม่มีบล็อกจริงๆหรือหา อุปกรณ์มาทดแทนไม่ได้จริงๆก็เอาบล็อกออกได้ก็ไม่ต้องใช้ได้เลยเอาหลังวางพื้นเลยเหมือนท่า กอดเข่าที่เราทำประจำนั่นเองเนาะ แต่การที่เราหนุนบล็อกนะ เราจะได้ยืดนะ ยืด hip flexor มากขึ้น ไม่มีบล็อกก็ยืดเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าหนุนไว้ก็จะยืดมากกว่า ขออีก2รอบลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย ค่อยๆงอเข่าเข้ามานะคะ วางเท้าลง วางเท้าซ้ายลงไป กดส้นเท้าไว้นะ ยกสะโพกขึ้นค่ะ ค่อยๆเอาบล็อกออก แล้ววาง หลังลงไปทีละส่วนนะคะ วางสะโพกลงไป งอเข่าเข้ามาสองข้างเลย ประสานมือไว้ที่หน้าแข้ง หรือใต้ต้นขา เลือก option ที่ได้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่ะ เราจะยกศีรษะขึ้นมา หายใจเข้าลึกๆออกผ่อนคลายนะสักครู่หนึ่ง ค่อยๆวางศีรษะลงนะคะ กางแขนออกไป หายใจเข้าค่ะ หายใจออกทิ้งเข่าสองข้างมาทางขวา หน้าไปทางซ้าย พยายามให้สะบักซ้ายติดพื้นไว้นะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะทิ้งเข่าสองข้างไปทางซ้าย หันหน้าไปทางขวา ไหล่สองข้างติดพื้นไว้ เข่าถึงพื้นหรือเปล่าไม่เป็นไร หันหน้าไปทางขวาผ่อนคลายนะคะ รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย ค่อยๆยกกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เหยียดขาออกไป นะ พักในท่าชวาสนะสักครู่หนึ่งนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอยู่ในท่าชวาสนะแล้วนะคะ รู้สึกว่าไม่สบายหลังส่วนล่างนะคะ สามารถชันเข่าเข้ามาเอาเข่าพิงกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เลือกเอาที่ชอบเลย นะ ใครอยากจะเหยียดขาออกไปก็เลือกเอาเลยนะ สบายๆตรงนี้ค่ะ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนเลยนะคะ นำความรับรู้กลับมาอยู่ที่ร่างกายของเรา ลองสำรวจดูซิว่าหลังจากที่เราฝึกนะคะ กับก่อนฝึกนะคะ เรารู้สึกแตกต่างกันอย่างไร ค่อยๆผ่อนคลายนะคะ ส่วนไหนที่ยังตึงยังปวดอยู่นะ ผ่อนคลายออกไปทีละส่วนจนทั่วเลย ค่ะ เพื่อนๆสามารถพักในท่านี้นะคะ ได้นานเท่าที่ต้องการเลยค่ะ เราจะลากันไปในท่านี้นะคะ สุขภาพดีไม่มีขายค่ะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ